โอ้ย สบายดีพี่น้อง มาหยังน้อ อีบอยบ่อยู่เอ้ยแล้ว เอ้ย เขาไปกวดเบิด เขาไปหาหมออยู่กับลูก น้ำก็ทันได้อาบ บ่ก็ถึง ป้า แกงยอดน้อยๆ มันนี่เด้อ พี่น้อง เว้ากันแล้ววานนี่นะ หาข้าวนะ ค่าลูก ยังว่าเขาสิไปกวดมื้อนี้นะ เขาไปเลยเด้
นั่งร้อย
นั่งลูกนั่ง
เชิญ
ลูกก็บ่ได้ไปนำไผ อยู่แต่กับแม่กับแม่ใหญ่
จะไปทางใด กินหยังดอก กินหยังดอก
พี่น้อง โอ้ย อยากร้อยให้แม่บายคักๆ นี่ลูก มือเบิ่งให้แม่บายหน่อยคักๆ นี่
อุ่นอายเพิ่นมาอู้มาอยู่ในล็อกน้องไงร้อยหำ
เซน มาจัดการมันดู ผู้มันไปนำนะ เออแหละ จะไปบ่ได้เฮิงใด
เฮิงสักไป ซ้ำว่า
คงไปจนสวย บ่ คันเขาอีแม่บ่ไปกวด เฮาสิปะอีแม่อีร้อยให้ลาวอยู่ เฮาสิไปนำ มึงดูผู้ เอาลูกไปนำอ้ายไป นาเซนไป
ไปเบิ่งแบะพุ่น มึงดูมันปบเลย มันก็อยู่
อ้ายกับน้อง อ้ายกับน้อง
แบะพุ่น
ไป ไป
กับน้องกัน อ้ายกันลงโหลดกระสับดุงดุง
ป้าเถอะ มื้อนี้คือมันคืมเนาะ
กูอยากหาพวกเค็มกู
ต้องมีแล้วบ่อนฝนตกค่ะ
ตกแล้วทางอื่น
มันตกทางอื่น พี่น้อง เสียดาย หายน้ำตาออกเลือดก็บ่ได้ไป บัดปีมันหลายน่ะ ห่วยปลาแดกบ่ พี่น้อง รอชมตอนกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแกงน่ะบ่ได้เห็นดอกพี่น้องเอ้ย อยากลูก อีร้อยอะ บัดอีร้อยนอนสิไปอาบน้ำ เคยแม่ไปอันนั้น ว่าไปแกงกอกพู้นแล้ว หิวข้าวแล้ว บ่ได้กินข้าว คงสิไปกวด ถามแม่ใหญ่เหมือน
เออ เผื่อทางไหนออกมาเป็นสายเนาะ คันมีแต่เฮา คันว่ามีแต่
เออ คันมีแต่ลาวนั่น เราไปแต่เด็กๆ พู้น
ขี่ไปคราวเดียว
โอ้ย บ่ได้หน่อไม้นะ อยู่ไสกะหลายเด้อ หอยปลาแดกกะหลาย อันทางบ้านนะเขาเอานะ ได้ให้ ได้สิมีหยัง
เอามาน้องมา
พบกันตอนแกงเด้อพี่น้องเด้อ โพดโพ หมักโมหมักแตงพี่น้องเอ้ย
มีแต่อันใหญ่ๆ นี่ ซาดาเมื่อไหน
นี่ซ้ำนี้แหละพอดีแกงเลยแหละ บ่ต้องทุบบ่ต้องหยังมันเลยนี่ นี่ เออเบิ่ง โอ้ย เจ้าสิแกงไว้อยู่
โอ้ย เผื่อแล้ว อายบอกแล้ว
พี่น้อง ฮอดตากินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่สุขทุกคน สบายดีนะแม่เซน
สบายดี
ไอ้ตาตีบ
แกงหน่อไม้เด้อบ่
กินแกงหน่อไม้
ง่ายไหม
เป็นไดซะ
แซ่บจ้าก็ได้งวง
คือเป็นงอนสิ ไปบุญบ่
ไปบุญแหละจะว่านอน
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ป้าโถใส่ผักคาอีกซะด้วย
เขาแย่งยังบอกเขาเนาะ
โอ้ย ปวดแข้งเบื้องนี่นะจักว่าเป็นยังจังปวดกระเดีย
เฮ้อเฮ้อ หาเขาอยู่ว่างให้ขึ้นมา แบกไม่หายเขาละ
แต่เก่าจะคือมีกินผักคา
โอ้ยดิ
บ่ได้แต่เก่าจะแกงได้กินหัวเทือนอันนี้บ่ได้กิน
ไม่ได้ ไม่ใช่เป็นไร
ผักคะบ่มี
นี่เหรอใช่เป็นไร เขาจะชี้ว่าจะไปกินตำหุ่งแบ่งเขามีตำหุ่ง
คือบ่ไปเอา
อะไรเด้อ แซ่บอยู่
แซ่บอ่ะ นอนมื้อเช้าเนี่ยเด้อ ให้กอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วแล้วก็ ข้าวหนึ่งบอกเส้นนะส่งไปให้แลน
ตื่นเลย
กำลังเสียบสีแลนส่งกล้วยอู้น้องในเส้นมาโอ้ยมันจนตื่นมาจ้ะ นอนอีกนี่นะ นอนเถอะน้อยเถอะน้อย
คุณได้ยังกูมาอยู่ แบ่งต้องให้มันใหญ่แน่
อืม
ไปอาหารเข้าไปแถวไปจอบอีดำเลยไปแถวท้องจ้าแบบท้องแกงมาใหม่ได้เลยชื่อ
อืม
คุณก็ไป
บ้องเขาอีหลุดมา เขาอีหลุดไปซื้อแนวกินไปซื้อเครื่องตั้มหมาหุงซื้อ ไปทาง เดี๋ยวเขาจะมาแหวะเอาผักคะเลยไปกินกับแกงหน่อไม้ไปกินกับตำหุงเขา
ตกมาห้องจอดนี่
น่า
แกงมันสดๆพี่น้องเอ้ย แซ่บปวดโพ
อัน แตกมันสูง
ผักคะน่ะ ถ้ามันเอาแนวพิษกรรมนะฮะน่ะพิษตะเฮง
มันบ่ผิดเขาขอทำ
ตั้งแต่อัน ของคุณเจ้าก็หูอยู่บ่พิษเนาะ ตั้งแต่ผู้ได้กินผักคะ
แต่งหูอยู่ว่าบ่ผิดจ้ะเราไปอยู่มาเห็บ
แล้วนะ ตั้งแต่ออกแต่กำใหม่ๆ
หูอันบ่ผิดกรรมของเราตัวเขาทำเนาะ เมื่อเช้าตื่นออกมา แล้วก็กินเหล้า เอากระไฟมากินเหล้ากินเหล้ามันสว่างเนาะเขาละหาเขามันกินแกงกันน้ำใหม่สักขะเนี่ย
อืม
กินเลย มักโม่มักมี่มัน มือสอบว่ะ
คันอยู่กำห่อนนะโอ้ยตายแต่เฮิง
แม่น มันอยู่กำห่อนเขามีแนวแก่ดิ
มันว่าพิษกำห่อน
กินดอก มันเอาออกอยู่เท่ากับเมียน ทางใหม่กิน เอาออกมาปึ๊บ มากินกวดเอ็มร้อยหนึ่ง
บ่มาตายผัว
แต่เขามาพ่นทางใหม่ใช่มันก็เฮยไปเบิด มันก็เฮยไปนำ หยินกินเฮิงเติบหนังกิน
เอาจะออกก็แม่
เป็นแม่หรอกวะเฮิงเติมหยินกินเฮิงเติมหยินกินแล้วก็มันก็เบิดหลายขวดน้อยๆนะ แล้วก็ กินยังได้เบิด กินอะไรกัน
ช่วงเฮาอัน ออกก็มาใหม่เฮาก็จะจ่อยเนาะ จ่อยแล้วนอนมื้ออิ่มเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาคือกำบ่เพชร
นอนบ่อิ่มเพราะมันลูกน้อยมันอยู่แล้ว
ก็มาแบบบ่มีเวลาแต่ง
ว่าแล้วบ่อยากไปเห็นบ่
อืม
หักน้องคุมไป
อืม
หน้าก็ลงช่วงเล่นเชงนี่ไง
อันก็มาบ่ทางนั้นหากแกสิฮอดสายบ่ายพุ่นแล้ว
สบายเนาะ มาได้ถึง12โมงไปเนาะ
อยากข้าวแห้งไปปั้นกินเลยนี่ก็เป็นสั้นนะโอ้โห
บ่ โอ้ย กูก็บ้านเขาได้กินข้าวพวกข้ามไม่นะก็มากินนี่นะ
อืม
เฮาน่ะทอดไข่เลย
สองเทื่อแล้วเทื่อที่สาม
อันนี้จนไปทอดไข่กินของพี่แม่ อ๋อของว่า
เขาอีเมลมาเนี่ยกินอีกแล้วนี่ ของสั่งเขาหลาดหนาน้ำเขามาใหา
อืม
กินข้าวแซ่บ ตั้งเทื่อนั้นหัก ช่วงนี้บ่จากปานใดช่วงก่อน
ลูกดูดนมเนอะ
อืม แล้วนี่ช่วยจังอยากแต่เก่าตื่นมาแล้วอยากโลด
ลูกเขาดูดนมมันก็ยังคือนั่นนะ เขาคนก็จนหยัดนะ เออเป็นลูกเรื่องเขาแต่เช้าแต่เช้ามันจะไป
กินเห็ดหูหนู
กินแล้วคุณยายนะกินนมอันแก้วมาส่งไปใหญ่ป่ะ
เออ
มาอะไร
เออสิเอาไปดอก
เดี๋ยวกินเด้อ
ผู้กินก็คือหลายคนก็สิแซ่บแล้วพะแนงเด้สิมากินน้ำเพิ่นว่ะ
โอ้ย เพราะว่ายายแวนกับอีง่วมหั่นแหละ มายังเพิ่นขึ้นมา บอก11 โมงลูกขึ้นมาเด้อ
เอาขึ้นมา
มันยังบ่เห็น แม่เขาก็แบ่งไม่หายยังไง
หอยบรรยากาศนี่แหละเนาะ สิลงหน้าเด้เนาะหอยบรรยากาศฝนตกแบบนี้แหละ
หอน
เฮาอยู่หน้านี่เหมาะสมในบรรยากาศแบบนี้
หอนเอาใหม่เลย
อืม
เงินไฟดำมันพัดลมเธอได้หน่วยจึงผัดคนมาจอดเนาะ
อืม ข้าวเหนียวละ
เท่านี้เนาะ
ลูกบ่ลูกสะบะ
ก็ออกปีกหนึ่ง
อืม
เขามันอักเสบเลย มันมีลูกนอกหมดลูกเห็นเขาบอกกันยังไง
เออ
เลยเขาเลยหยุกออก หยุกพงจงปีกนึงแบบนี้ เขาในเครื่องขันเอาออกเบิด
มีลูกน้องกก
อืม ถ้าไปชมผมเขาไปในสุด
ถ้าบ่ฮู้แล้วเนาะเขามันอยู่นอกพกเนาะ
โอ้โหแล้ว มันก็บริจาคว่ามันมานมันก็ได้
บ่ ก็แต่ทางนั้นมันบ่ขึ้นบ่
มันจะบุขึ้นได้หนูมันบริเขาในโหมันบริผ่านเหนียวเฮา
เนาะ มันบ่อยู่พวกเหนียวเขาเนาะ นั่นน่ะ
มันอยู่นอกออกกับอัน
อืม
เราจังหวะ มันก็บจักนะ มันก็เป็นเมนอยู่
เออ เป็นเลือดอยู่
เป็นอยู่แต่ว่าจังหวะจังบ่จักว่ามันอยู่นอกโห แต่ปกติอยู่หัวว่ะ แม่พบาล เป็นเขาก็โอ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่เติบบ่
ไม่เจอ
ใหญ่แล้วเป็นเจ็บเหรอเนาะ
แม่เดี๋ยวมันเป็นตัวมันใหญ่เนาะ
อืม
เขาเห็นอักเสบไปยังของเจ้า
อืม เจ็บบ่จังไปห้องหมอน่ะ
ไปขวดมือนะเจ็บมือเห็ดบุญเห็นเด้เขาว่ามันเป็นอันนั้นเขาว่ามันเป็นกระเพาะ
เออ
แล้วหมอกินนี่กินเขาย่าให้กินมันก็ยังเจ็บอยู่มันบ่แม่นแนวมันเนาะ
อืม เขาไปเอ็กโกบ่ซะ
จักตัวนี้ก็บ่จัก
เอ็กโกสิ
เอ็กคารวะใส่อันเนี้ยก็ใส่เนี่ยใส่ตีนเขา
เอ็กยังมันสิบ่เห็นเนาะ
ในบัดไปบัดเขาไปนะครับประเทศใด ไปกินก็ออก
อยู่ไส อืม
เห็นแต่ว่ามดลูกอักเสบหังยังบ่เห็นลูกนะแต่มดลูกอักเสบซื่อๆ
อืม อืม
อีพ่อบ่ อีพ่อมาพอดีแปะเราหมักเลย
ไปเอ็กยังบ่เห็นเนาะ อย่างคุณสวรรค์มือนั่นบัด เขาไปส่องไฟฟ้ามึงบ่จักว่า
เรียนแม่มาจับ
มันจังสิเห็นอันตัวหมดลูกออกนะอันขนาดนี้นี่ยังบ่เห็น
อีอันคือเห็นซะอีอันก็นี่ปักซองคือเห็นซะ อีอันก็เจาะคือกันลูกน้องโพ
อืม ยังนะ ใช่แต่ว่าเมาไว้ไปเจาะก็ บ่ได้หึงเด้
อืม
วันอันนี้วันข้านนี่ก็ไปป่าเขาเอาแกะมาเขาก็มาหยิบหัว หัวก็เลี้ยวไปแล้วค่ะ ไปกินนะ
อิ่มแล้ว
โอ้ก็มีแต่คนอิ่มหวานนี่
ทำเอานมไปส่งให้ไม่ได้ แบบนี้ก็
จำหมดแล้ว คะแนนน้ำมันมีนะ
ไม่หรอก
เรื่องนี้ก็ต้อง
ก็ไปหาท่านี่ก็ได้ได้ค่ะวะ
บ่
หวยต่อหวยโมงละ
ตาย
เดี๋ยวหอยต่อหวยโมงให้ดิ
มันก้อนห้ามบ่ปวดมันคาเด็ก
ขายมาหาเงินเถอะ แต่เก่ามันบริเหตุยังมันมาเนาะ
อืม
มันว่างๆมันนะ
เขาว่าเลยนะ
มันตัวมันได้เงินค่าหน่อไม้ตัวมันเอาเงินเล็ก
มันจะหามาขายนะ ว่ามันดูหาผิดก่อนสิได้หน่อย
ได้เบิ่งจะไป
กูไปสั่งกูสองหน่อไม้กูสองเอา
อืม ตอนมันไปซ้อมเห็นเสื้อได้หนองขาว
ก่อนก็อีหลับ
ๆอืม
ไปหนึ่ง กูไปก่อนเขานี่เขาเอาหน่อยน้ำดังกู เอาแต่ขาวๆเข้าไป มันดำมันเขาสิเอาไปก่อนเขาไปหา
เอาแม่นน่ะ
คือกูเล่นน้อยๆดำๆกูก็เอา
เอาผู้หนึง ที่ดินดอกมัน
คือจะว่าควันทำไมกูอยู่ดอกกูครับเดี๋ยวใหม่เขาเบิ่งกับแม่เขาพาแล้วก็โตดกระเตด เขาเอาหน่อย เอาแล้วเขาเสือเขาใกล้นะเอา
เอาให้มึงรู้ว่าใหม่ก็แหละถ้ามึงไปมันจะทำได้บ่เออแหละได้สำเนียง ไปบอกมืออื่นมาก็กับกูไปโรงเรียนนะ
ทั้งนี้ก็ได้เขาไปมาได้มือแล้วก็เขายิงติวนะเขาไปเขาถ่ายคลิปนี่ลูก ได้ได้ค่ะ ไปมือก็เลยจะพอจนกราบนะคะ อีติวมันก็หาผัวมันก็ถ่ายคลิป เพิ่ง อยู่ล้างตู้ไปแล้วฮะ
แซ่บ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 
ล้างตู้ถวยคุณ ล้างตู้ถวยคุณลูก
แซ่บแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย พวกกันกินหนาพี่น้องอยู่ดีเมียก็บัดสุขทุกคนป้าตุกแกงแซ่บ ผักคะบ่มีหดตอนไผกิน บักเส้นบ่เส้น
สะที่ดาว
สะนำบ่สะ